คือไปช่วย
จะหยุด
ยู เอ็น ประมใช่ไหมหาเงินช่วยผู้ลี้ภัย
ครับผม
ช่วยงานใหญ่มากเลยทูตมาเยอะ แล้วสิ่งแรกที่เขาถามเราเขาไม่ถามอะไรก็ถามมาอายุแปดสิบนี่ยังไม่เลิกอีกเหรอเราก็พูดคำว่าอ๋อมันก็มีโครงการอยู่ในใจแค่นี้ตอบแค่นี้กลายเป็นเรื่องบาดปลายย่างค่ะเดี๋ยวปีหน้ายังขายอีกยังไม่เลิก
อ๋อ อ่ายังไม่เลิกใช่ไหมอ๋อ แล้วจะแจกสูตรอะไรไหมมีไหมครับ
โธ่ นี่จะบอกให้นะน้อง
ครับ
เจ๊เจ๊ไฝยังรับงานเมืองนอกอีกตั้งหลายงานนะทำอาหารอยู่นะรับเรื่องอาหารใหญ่ยังฝรั่งเศสอีกอะไรอีกยังต้องไปลูก
ครับผม ครับ ครับ
แล้วจะเลิกได้ยังไงมันเลิกไม่ได้
ครับ
บอกเก็บเจ๊ไฝไว้ดูเล่นก่อน
ครับผม
เจ๊ไฝยังทำได้
โอเค
โอ้ไปประเทศไหนเจ๊ไฝก็เรียกให้เขามาตอนไปตุรกีขนมาทั้งลำเครื่องเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
บอกเก็บเจ๊ไฝไว้ดูเล่นก่อน
ครับผม
เจ๊ไฝยังทำได้
โอเค
โอ้ไปประเทศไหนเจ๊ไฝก็เรียกให้เขามาตอนไปตุรกีขนมาทั้งลำเครื่องเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
เลิกไม่ได้แต่เจ๊ไฝแข็งแรงนะแปดสิบเอ็ดแล้วปีนี้ไม่ใช่แปดสิบ
แล้ว ครับ <laughs> แข็งแรงครับ
แข็งแรง
ยังยืนผัดได้สบาย
สบายวันหนึ่งสิบห้าชั่วโมง
อืม แล้วอย่างนี้นี่คือที่บอกว่าจะหยุดขายเมื่อปีหกแปดนี้จริงไหมครับ
ยังไม่จริงค่ะ
ไม่จริงนะครับขายเรื่อยๆแล้วแล้วลูกสืบทอดต่อไหม
ค่ะ บาง คะ
แล้วลูกสาวนี่จะสืบทอดต่อ
คงไม่เอาแต่มีโครงการอย่างอื่น
อืม อะไรนะครับ มีโครง
มีโครงการอย่างอื่นอยู่ในใจ
มีโครงการเนี่ย
ก็คุยกันอยู่อ่ะนะคะเพราะว่าเราติดต่อกับเกาหลี
อืม ครับผม
เรามีโครงการอาหารกับเกาหลี
อ๋อเราจะสร้างแบรนด์ อืม โอเค
ก็ขอให้ช่วยกันในประเทศไทยนะตอนนี้นะถ้าเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย
ครับผม
คือไปดูประเทศอื่นเจ๊ไฝไม่ได้ดูถูกนะคะเมืองไทยนี่ดีที่สุดแล้วอาหารก็ดีที่สุด
ครับผม
ดีที่สุดแต่ขอให้ผู้ดำเนินการลงออกมาทำอาหารเอาใจใส่หน่อย
ครับ
ศึกษาหน่อย
ครับ
ศึกษาหน่อยอาหารไทยนี่อร่อยต้องไม่ได้ศึกษาคนเราไปทำมั่ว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 มันก็ไม่อร่อย
ครับ
คือศึกษาหน่อยควรจะเราจะเปิดขายอาหารสักอย่างเราก็ควรศึกษาหน่อยไม่เห็นจะแปลกเลยหาผู้ใหญ่ศึกษาหน่อยอาหารไทยเราดีที่สุดหลากหลายที่สุดแล้วเราไปต่างประเทศเราสู้ของเราไม่ได้หรอกค่ะรับรองถ้าไปต่างประเทศสักเจ็ดวันนะคุณจะคิดถึงประเทศไทยเลย
ครับผม ครับ โอเคพรุ่งนี้ก็เปิดขายปกตินะครับ
ปกติค่ะ
<laughs> โอเคครับผม
ปกติค่ะ
แก้ข่าวนะครับ
ค่ะโอ้อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวนี้หยุดตั้งเยอะแล้วนะหยุดตั้งสามวันขายสี่วัน
ครับ สามวันอาทิตย์ เพิ่มวันอาทิตย์ขึ้นมาใช่ไหมปกติจันทร์นะ
ไม่ได้เพิ่ม ขาย เอ่อวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เท่านั้นเองโอ้เด็กมันไม่ไหว
อืม ครับผม
เด็กก็ดูเสร็จแต่ละคนอายุมากๆกัน
ครับครับเห็นนั่งทำตั้งแต่เช้าแล้ว
ทำตั้งแต่ไม่
<laughs>
ทำตั้งแต่เช้าวันนี้มาทำเตรียมไว้ไง
ยัง ยังไม่เสร็จเลยเพิ่งเสร็จ
ขอบคุณมาก
เห็นวันนี้นายกอุ๊งอิ๊งบอกว่าเสียดายยังไม่ได้กินร้านเจ๊ไฝเลย
อ่า บอกว่านายกนะเจ๊ไฝเชื่อใจนะคะ คุณนายกคนนี้นะเชื่อเชื่อเชื่อใจเขาใจเขาเด็ด
ครับ
เหมือนคุณพ่อนะคะ
ครับ
ทำให้ได้ทำให้ได้นะคะนายกคะเจ๊ไฝเชียร์นายกเต็มที่เลยค่ะ
โอเค
ไม่ได้อะไรนะคะคือว่า นายกยังเป็นคนที่มือใหม่แล้วก็ยังเป็นเด็กไม่หรอกค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็เก่งเองละค่ะนะคะ
โอเค
นะคะเดี๋ยวเก่งนะเก่งแล้วเราเด็กรุ่นใหม่นะเจ๊ไฝเชื่อใจว่ารุ่นนี้นะโอ้โห จะเก่งได้เร็วมากนะคะแล้วก็ขอให้
ครับ
นะขอให้ แหมเจ๊ไฝจะพูดยังไงดี
อยากอยากฝากอะไรให้นายกมาชิมไหมครับ
อ่ะ
ว่างก็มาชิมนะครับ
ยินดีค่ะ
โอเคครับ
ยินดีอย่างยิ่งค่ะ ด้วยเป็นเกียรติอย่างยิ่งแก่เจ๊ไฝเลยเจ๊ไฝร้านเล็กๆมันขยายไม่ได้
โอเค